ทำไมคนที่อยากหุ่น firm ต้องออกกำลังกายและกินโปรตีนคะอันนี้
กล้ามเนื้อในตัวคุณเนี่ย มันทำให้มีความแข็งแรงมันเป็นโครงสร้างที่แสดงถึงความแข็งแรง ซึ่งกล้ามเนื้อ 100% เนี่ยถูกสร้างจากโปรตีน
อืม
เพราะนั้นจะมีคนเรียกปนกันนะครับว่าเนื้อกับโปรตีนเนื้อกับโปรตีน กินเนื้อกับกินโปรตีนมาเรียกปนกันเพราะเขารู้อยู่ว่ามันคือสิ่งที่เหมือนกันเกือบจะ 100% เลย เพราะนั้นคุณจะสร้างกล้ามเนื้อคุณก็ต้องใช้โปรตีนช่วย
อืม
แล้วกล้ามเนื้อคุณมีวัตถุดิบมารออยู่แล้วก็คือโปรตีนมารออยู่แล้ว มันจะไปสร้างกล้ามเนื้อได้กล้ามเนื้อนั้นก็ต้องมีการใช้งาน ซึ่งเราเรียกการใช้งานนั้นนะว่าการ ออกกำลังกาย แต่ถ้าคุณมีอาชีพแบกหาม แบกข้าวสาร ขนของ อันนั้นงานของคุณคือการออกกำลังกายเลยคุณไม่ต้องไปออกกำลังกายซ้ำแล้วแล้วคุณกินโปรตีนให้ดีกล้ามเนื้อมานะครับ